ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชายหาดเขากะโหลก ปราณบุรีค่ะ
ตอนนี้พี่โตอยู่ที่ชายหาดเขากะโหลก ทำไมคนเต็ม
ใช่นี่แดดร่มแล้ว
โอ้ดูดิมีให้ลงน้ำด้วย
โอ้โห
เนี่ยดูดิ
อ๋อ บานาน่าโบ๊ท
อือเอีย
อ้าว
ว้าว
โอ้สวยไหมครับที่นี่
อร่อย อร่อยมากอร่อยมาก
สวยไหมชายหาด อ่าอ่า
อือ
เดี๋ยวเราปูตรงนี้เลยไหม
เมื่อกี้เกือบทุบลงไปแหละ อืออือ
แบบ นะ เป็นไง ละเอียดไหมครับทรายที่นี่ สะอาดด้วยเนาะ
เออหาย
เอ้า อยู่ไหนอ่ะ
นี่ดูดิ
<laughs> โอ้มือหาย เอ้าโผล่มาได้ไงเนี่ย <laughs>
แอบมือหายอ่ะ
หายแล้วเหรอ หายไปอยู่ในไหนเนี่ย เจแนว
ตึงอ่ะ
<laughs>
ตีตีตี
นี่นั่งชมวิวยามเย็น บานาน่าโบ๊ทก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ น่าสนุกจังเลย ไกลๆไกล
มามีดูดิ ดูนี่นะ
ๆ อะไรคะ
นี่ชายเดียว
ค่ะ เฮ้ย ระวังโดนคนอื่น อ๋อ ไม่มีใครข้างหลัง <laughs> นี่เราเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยค่ะสำหรับเล่นทราย อืม ว้าว มาแล้ว อ่ะหนู มา
เด้
<laughs> พร้อม ยังไม่หมด ยังมีขัง อ่า PLUTO <laughs> โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องหน่อยครับ โตครับ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย <laughs>
พ่อทำกาแฟเมืองจีน
หิวยังครับผม <laughs>
พ่อทำ นี่พ่อมันจะขุดหาสมบัติ
สะอาดสะอาดที่นี่ทรายสะอาดมาก
พ่อนี่เราทำขุด
บ๊ายบาย